Cherprang TV
นี่ไปค่ะไปค่ะ เอ๊ะน้องเฌอปรางอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยพ่อเห็นน้องเฌอปรางไหม
ไม่เห็น
แล้วก็โอ้โหจะโดดเหรอเฮ้ยจะโดดจริงอะระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะระวังลื่นระวังลื่น เฮ้ย อะทำไมไฟดับอ่ะโอ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูมาไหว้หลวงปู่ศิลานะคะแม่หนูก็ได้มาพักที่รีสอร์ทชื่อรีสอร์ทแพทขั้นเทพนะคะ แต่ตอนนี้แม่หนูยังหาน้องเฌอปรางไม่เจอเลยเดี๋ยวไปตามหาน้องเฌอปรางกันก่อนนะว่าน้องเฌอปรางไปไหน นี่ไปค่ะไปค่ะเอ๊ะน้องเฌอปรางอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยพ่อเห็นน้องเฌอปรางไหม
ไม่เห็น
อยู่ไหนอะ
ไม่เห็น
ฮะ
เห็นบอกว่าปวดฉี่
ปวดเฉียอยู่ในห้องน้ำแน่เลยล็อกประตูไหมเนี่ยล็อกประตูไหมอ้าวไม่ล็อกประตู นี่ห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านมากว้าวอันนี้ไงน้องเฌอปรางใช่ป่ะโอ้ยไม่ใช่ไหนบอกปวดฉี่ไม่เห็นมีเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย <laughs> อยู่นี่นี่เอง น้องเฌอปรางบอกแม่หนูว่าอยากลงน้ำอ่าง อ่ะที่เออที่นี่เขามีอ่างให้เล่นด้วยดูสิเด็กๆดู ว้าวอ้าวลงเลยลงเลยเอ้าทำไมอ่ะอ้าวแล้วไปทำท่าอะไรอย่างนั้น ว้าวตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลยโอ้อะอยากเล่นเล่นเลยค่ะโอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โหเด็กๆดูโอ้ ว่ายน้ำสนุกไหมลูก เออบรรยากาศข้างนอกก็ฝนตกนะเย็นสบายวันนี้โอ้โหทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนนะเด็กๆโอ้ยเฌอปรางก็ไม่รอช้าเลยให้แม่หนูเติมน้ำให้เต็มแล้วก็โอ้โหจะโดดเหรอเฮ้ยจะโดดจริงอะระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะระวังลื่นระวังลื่น โอ้โห สนุกสนาน เล่นแบบนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะอย่าให้เด็กๆมาเล่นคนเดียวนะเพราะอาจจะจมน้ำหรือว่าอาจจะลื่นล้มได้รู้ไหมคะ เล่นต้องระวังด้วยนะลูกเออ เล่นก็เล่นเบาๆอย่าไปเล่นอะไรที่มันแปลกประหลาดเขาเข้าใจไหม อืมน้ำอุ่นไหม เขามีน้ำอุ่นแล้วก็มีน้ำเย็นด้วยนะ ฮะเอาดำน้ำโอ้โห นี่น้ำก็เข้าผมหมดอ่ะดิน้ำหัวก็เปียกอะสิ ฮะ
ใส่ถุง
อะไรนะ
ใส่ถุงอยู่
ใส่ถุ เขาเรียกว่าใส่หมวกอาบน้ำอ่า อ่ะ ไหนอ่ะจะไปท่าไหนเอ้าก้นเปียกแล้ว เดี๋ยวแม่หนูก็จะลงกับน้องเฌอปรางนะ อืม ให้แม่ลงด้วยไหมไม่เอาด้วยแม่ยังไม่ลงหรอก
หนึ่งสอง
โอ้ ปิดน้ำได้แล้วน้ำเยอะแล้วปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำมีท่าอะไรให้เล่นบ้าง เฮ้ย ไอ้ทำไมไฟดับอ่ะโอ้ย คิดว่าพี่ปื้มแกล้งไฟดับ โอ้ตกใจหมดเลยไฟดับจริงๆไฟดับใช่ไหมเมื่อกี้ เออตกใจไหมลูกขวัญเอ้ยขวัญมาไฟดับอ่ะถ้างั้นเรารีบเล่นดีกว่า อ่ะท่าอะไร อ่ะโอเค โอ้ ระวังจะลื่นล้มหัวฟาดนะเวลาลงอ่ะต้องลงดีๆด้วยเออ โอ้โหโอ้โห ไหนดูซิว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ไหนดูซิ เปิดน้ำให้สูงครึ่งเกือบครึ่งอ่างอะไรนะพี่เขามีบาสบอมด้วยเหรอ หรือว่าเท bubble foam ลงไปในอ่าง ในบริเวณใต้ก๊อกเฮ้ยเขามีฟองให้เล่นด้วยเหรอ
ใช่
จริงเหรอจริงไหนอะ อันไหนอะ อันนี้เหรอ อันนี้มันก็เป็นสบู่เฉยๆไม่ใช่เหรอคุณผู้ชม แล้วมันก็ยาสระผม ไม่มีหรอกแม่ว่าไม่มีหรอกอืม เอาเล่นน้ำเฉยๆนั่นแหละอ่ะเล่นเลย โอ้โห มีความสุขมากอ่ะแล้วเปิดน้ำทำไมอ่ะ เปิดน้ำอีกทำไมลูกหื
อยากเล่นเล่นเล่นอ่ะ
เอาน้ำเต็มๆอ่างวันนี้มันก็เยอะแล้วนะ เยอะแล้วเด้ อืม น้องเฌอปรางก็หัดว่ายน้ำนะนี่หัดว่ายน้ำในอ่างเลยคุณผู้ชมดูเด็กๆดู นี่โอ้โหชูขา มีชูขาขึ้นมาด้วย อืมระวังลื่นนะโอ้ยโอ้ยแม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่าระวังลื่นนะโอ้โหถลายถลายถลาย เออโอ้โห สนุกเลยน้องเฌอปรางก็ไม่เคยมาเล่นแบบนี้นะนี่นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาได้เล่นน้ำในอ่างน้ำแบบนี้ ฮะ อ๋อสไลเดอร์ได้ด้วยเหรออ่าไหนลองดูสิ เออโอ้ยอุ้ยดังตุ๋มเลย ไหนขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงไปไปไป เจ็บตูด โอเคค่ะโอเคค่ะฝากเพื่อนๆทุกค กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะน้องเฌอปรางจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะแม่หนูกับน้องเฌอปรางขอตัวไปเล่นน้ำในอ่างจากุชชี่ก่อนนะคะ ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห